สวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมในวิคุณแคสเกมมิ่งนะแล้วก็
Filllykung นะครับ
วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ
Hypixel อีกแล้ว
นะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า Arena Ball
นะครับ
Balls นะครับ คือมินิเกม
วอล
พี วี พี สอง วี เอส สอง นั่นเองนะซึ่งจะมี skill ต่างนานานะครับ
อ๋อสองเวสสองเอาสองต่อสองสองต่อสองนะครับ
สองต่อสอง
ให้ตี NarimitKung ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับ
โอเคนะครับแล้วก็
ไอ้ดิ
อธิบายนะครับก็คืออันนี้ก็จะมี
เออ
skill นะครับโอ้โหมึงใช้ไก่เลยครับเมื่อกี้
Master Chicken โอ้
เอ้ยระวังระวังระวัง
Master Chicken
ระวังข้างล่าง
โอ้ สองร้อย damage วางโทเทมแป๊บ ไอ้นี่มันมันเป็น noob หรือว่าอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยอะไรของมันวะ
เฮ้ยเฟียวระวังอันนั้นมาทำสองร้อย damage เลย
โอ้เดี๋ยวน่ากลัวน่ากลัวอันนี้
เอ้ยลุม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 เกรียนก่อนครับลุมโทร
ลมโทรครับ
โอ้
โอ้ค้างอะไร ปะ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 โอเค นะครับตอนนี้เราต้องขยับ
โอเคเก้าร้อยแล้วโฟมันเก้าร้อยแล้วนะจุดนี้
ไอโทรครับเอาโทรเอาโทรก่อนนะครับ เดี๋ยว โอ้
จะเดี๋ยวกูชนให้
เอ้ยดูเลือดเราก่อนดูเลือดเราก่อน
วางดิวาง
ดูที่โทเทมวางตรงนี้เลยใช่ไหมโอเควางปึ๊บ โอเคนะครับ โอ้
เลือดกูไม่เพิ่มเลยครับ เลือดกูไม่เพิ่มเลยครับเฟี้ยวโทเทม
เรือไปโอ้โหเลือด
อ๋อเพิ่มสามร้อย
โอชิบหายแล้วครับ
เอาเกียนก่อนเลย
โอชิบหายทะลุแบบ ชิบหายอ๋อโอเคออกมาได้ละ
เอา
<laughs> โอเคได้บั๊กมา report เลยเว้ย
อืมอืม ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน จะตายมันจะโอ้เดี๋ยวชนให้ สี่ร้อย damage วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดูเกียนดูเกียน
ฆ่ามันเออตาย
ฮะ
มันใช้ท่าอีสองร้อยสองร้อยยี่สิบ damage อะ มึงตีมันอีกนิดเดียวมึงก็ตายแล้วเปียว ให้มันโดนดิให้มันโดนให้มันโดน ให้มันโดนเอาจะวาบได้
เอ้ย
โชว์เข้าข้างครับโชว์เข้าข้างเขา
โอ้ รอบเดียวจอดกันเลยทีเดียว
จบ โอ้ fuck
โอเคมาอีกตาเอาอีกเอาอีก
เอา เอาเป็นอันนี้มันเร็วครับมินิเกมเนี้ยไทยเนี่ย
ถ่ายได้นานครับวันนี้ไม่ต้องห่วงครับ โอเคนะครับแล้วก็เออใช่แล้วก็สามารถ purchase skill พวกซื้อ skill นะครับจะไม่ได้อธิบายเลยสัส
ขับรีบแป๊บ
ทับลีฟ โอเค
ลืมเปลี่ยน skill
นะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเปลี่ยน skill นะครับ ก็ถ้าฝั่งคุณ NarimitKung นี่ก็จะมีเยอะหน่อยแล้วก็อะไรวะเนี่ย mod อ๋อลง mod ไอ เอ็น อี ไอ ไว้จำได้ แล้วก็อันนี้ Offensive Skill Utility Skill Support Skill กับ Ultimate ซึ่ง Offensive ก็จะมีพวก skill เอ่อโจมตีทั้งหลายแหล่ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ wall นี่มัน skill อะไรนะ ไอกำแพง Utility Skill เอ่ออันนี้ก็จะบาบาบา coming soon ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้
โอเคนะครับ ก็กลับมากับรอบสองของ Arena Brawl กันแล้วนะครับ ผมได้เปลี่ยน skill เป็น Bounding Toast นะครับ ซึ่งเป็น skill เอ่อโยนหินนะ ซึ่งทำ damage ถึง สองร้อยยี่สิบ กันเลย
ไอ skill เมื่อกี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่นะครับที่ไอ้เกรียนเมื่อกี้มันใช้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาฆ่าเกรียนกันนะครับ ขอให้เจอเกรียนอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ๋อรู้แล้วแผนเดิมครับ
กูหมายถึงไม่
เรา นัดคนก่อนเอาคนไหนดี
อืมเอาเอา
เลือกตามตู้กระจกเลย
วีมิน วีมิน
อ๋อ ไหนว่าตู้
วีมินิวีมินิสิบสาม
วี วีมินิสิบสามโอเค
โอเคนะครับ ไอหัว obsidian น่ะ
โอเคเดียไอ้นั่น
ฮึบ อืมเข้าเข้าไปครับ สองร้อยกว่า damage นะ ตอนนี้พุ่งเข้าไปแล้วนะนักพากย์บอลขั้นเทพขั้นเทพขั้นเทพ
ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค โอ้โห
พุ่งเข้าไปอีก สองร้อย damage นะครับ ทำให้ damage ของผมนี้สุดยอดมากนะจุดนี้ถือว่า
มึงโอ พี จังเนาะ
เล็งได้แม่นมากนะครับนะเฟียวแม่งก็ตีแทบไม่โดนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแม่งกากนะฮะโมกาสัตว์
โอ้ รู้รู้ก็รู้ดิรู้ดิว่ากะโอ้
สัตว์รัสเซียกันเลยทีเดียว
ไอ้นี่แม่ง
นะครับ โอเค ตอนนี้ต้อง recharge skill ใหม่แล้ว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 
ปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วมันก็ปล่อยไก่อีกแล้วนะ ไม่รู้จะ มันจะวิ่งวนไปไหนวะ
อันนี้แม่งจะตีกูจนกว่ากูจะตายเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ย แล้วก็เก็บ healing ตรงกลาง ได้แล้วนะครับ อืม ไอ้นี่เอานี่ก่อนก็ได้อะ
เดี๋ยวกูปัก Healing Totem แป๊บนึงครับ
จะไฟใช่ เออแปดร้อยแล้วแปดร้อยแปดร้อย อย่าให้อันนี้ขึ้นไปข้างบนได้ฆ่ามัน ฆ่ามันเตเดเดเดเตเดเดเตเต
ปึ๊บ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 แคปครับ
คอนข้าคอนวนบอกเพื่อนกูกำลังจะตาย
ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บเพื่อนกูกำลังจะตายใช่เพื่อนมึงตายแน่แบะ
ตายละซา
โอเคครับก็เหลือตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นบูชาครับ
เปิดชิล
Holy shit
เดี๋ยวว่า
ว้าวจริงๆ
อืม
อ๋อจริงเพื่อนตัวเองกำ ปึ๊บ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 โดยพลังความแหลก
โอเค จะ วาง วาง totem double power power up
มึงไปเก็บแล้ว
เดี๋ยวพักไปไว้บูมเข้าไป สี่ร้อย damage นะครับไม่คิดว่าจะได้ double damage งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ เออไม่ต้องมาวางโทท่งโทเทมนะ เจอพลังแห่งควายหน่อยเป็นยังไง
ปึ๊บปึ๊บ พลังควายไอ้ควายเฮ้ย
กระบือไทย
เด็ก
หัวใจฮีโร่
อะไรว่าการมือไทยหัวใจฮีโร่เนี่ยโอ้เจ็ดสิบห้า
มัน
damage
มันเป็นหนัง เฮ้ย healing ข้างล่างเก็บแล้วนะครับ ไปเรียบร้อยเฟียวดักบนดักบน ไม่ต้องมา โอ้ ไม่โดนนะครับ The Rune of Damage ฮะ activate แล้วนะครับ เราจะการทำการปักหวาดไว้ตรงนี้นะครับ โอเคปักหวาดเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เพื่ออะไรวะ
โอ้ชนหวาดเหรอชนหวาดกล้าชนหวาดกูเหรออืมอืมไอ้จะอย่าปักหวาดอย่าปักหวาด
ปักหวาดได้ข่าวว่าปักหวาดมันจะเพิ่ม vision ไม่ใช่เพิ่มเลือด
บอกหวาดเลือด
หวาดเลือดมีด้วยเหรอ กูเล่น แอล แอล มาทั้งชีวิตกูยังไม่เคยรู้เลยว่ามีหวาดเลือด
ยิง โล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  ฮู้โอ้ your rating is หนึ่ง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 
หนึ่งศูนย์สองศูนย์ของเขา โอเค
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ โอเค
เดี๋ยวไอไอ skill ไอ skill bunker นี่มันอยู่ในหมวดหมู่ไหนอะครับ
เรียบร้อย ฮะ บังเกอร์อยู่ในหมวดหมวดที่สอง
support เหรอ
เย่
เออ
อันที่สองอันที่เป็นสีเหลืองอ่ะ อันเดียวกับบูชิดอ่ะ เออหมายถึงบูชาร์ดนะ
Healing Totem Holy Water Light Torch เดี๋ยว
บูชาร์ดไอ้สีโกสโต
อ๋ออ๋อ glowstone glowstone เออ
น
Blue Charge Golem Fall อะไรเนี่ย
ไททันฟอร์ ไอรอนฟอร์
Polymorph เออ Shadow Step Ball of Wine หรือเปล่า อันนี้ปะหรือว่า
ไม่ใช่ บาริเคด
Barricade หกร้อยเลยเหรอ อู้ ไม่ธรรมดาครับมีร้อยเจ็ดสิบเองตอนนี้
ว่าถูกนะ
โอเคครับ หาอีกหาอีก
เดี๋ยวกู
หนุกหนุกหนุก
แล้วก่อนขอขอดู skill ก่อน support skill เขาเห็นเขาบอก
โอเค เดี๋ยวก็ skill ultimate
บอกว่า
มี ultimate skill ด้วยเหรอ
Tree of Life อ่ะถือว่าดีที่สุดนะสำหรับ support skill แต่กูจะเก็บไปซื้อเอ่อ Melon Charge หมายถึง Melon Launcher
เอ๊ะเดี๋ยวดูซิ skill Tree of Life มันคืออะไรวะเนี่ยหมื่นสองแพงเฮีย
แบบวางปุ๊บมันจะทำการโตต้นไม้แล้วก็ฮิวทีห้าสิบทุกหนึ่งวิ
แต่ถ้าโดนตัดตัดต้นไม้ก็เบื่อ
แล้วก็ แต่ว่าต้นไม้จะทนกว่า Healing Totem แล้วก็มันจะแบบถ้าโตเสร็จมันจะฮิวพันหนึ่ง
โอ พี
โอ พี
โอ พี คำเดียวกันเดี๋ยวขอลดเสียงเกมนิดนึง
โอเคนะครับก็เตรียมตัวไปเข้ากับ
โอเค
รอบที่สาม
โอเค รอบที่สามกันแล้วนะครับผม
โอเคก็กลับมาแล้วกับรอบที่สามนะครับณจุดนี้เราก็ได้ใช้ skill เดิมที่เราชนะไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ก็เปลี่ยน skill แล้วใช่ไหมครับ ของผมก็
เอาแล้วมึงเปลี่ยน skill
ผมก็เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนแค่ตัวครับ เลือดเต็ม
เลือดเต็มนะครับ ก็เห็นได้ว่าผมมีหมวกด้วยนะครับเป็นการเปิดกล่องได้นะครับ ถือว่าเป็นมินิเกมที่ เพลินดีนะครับกับการเปิดกล่องนะบางครั้งเปิดกล่องแบบราคาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อย coin ห้าร้อย coin นะครับ ก็เปิดได้เงินสิบเจ็ดบาทนะทำให้ผมรู้สึกดีใจมากเลย รู้สึกเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่อ้า
โอ้โห เอ๊ะ เดี๋ยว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 
เฟียวเฟียวโดนรุมเฟียวโดนรุมเฟียวโดนรุม เฟียวเลือดมึงเฟียวเฟียว
กูเห็นแล้ว ไม่
บุ้งเข้าไปอีกทีหนึ่งเฟียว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 น้องเคยเห็นเฟียวหรือเปล่า
เหมือนมันจะเอาเอาใครก่อนครับลืมถามเลย
เฟียวมันจะโดน ไม่รู้นะเอาแม่งทั้งคู่เลยดิ เอาคนที่เก้าร้อยเนี่ยแหละฆ่ามันเลย
See the light เราเห็นแสง
เฟียว
เอ้ย มันตั้งปักหวัด ปักหวัดทำไม มึงปักหวัดทำไม อืมอืมอืม
ปักวะ เราก็ปักหวาดบ้างดิเฟียว
เออ เนาะ เออเราปักหวาดรับปุ๊บ
น้องเคยเห็นเฟี้ยวหรือเปล่าเฟี้ยวมันตัวโตไม่เบาตืดยาวยาวหรือว่าหัวอวย <laughs> มีเขี้ยวใต้อวยแต่ว่ามาออย
ระวังนะครับเอ้ยไอไอเลือดสี่ร้อย
มีหูมี
เอาสามร้อย
หางยาว เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเปิดชิวเฟี้ยวเคยเห็นเมียวหรือเปล่าเมียวมันตัวโต
ฮะไม่เคย โอ้ยไอเฮียแม่งตีกูอยู่ได้วะ ไอห่านี่แม่งตีกูจะจะตายเนี่ย
มีเขี้ยวใต้ งามีหมูมีหมาเฟี้ยว double damage เฟี้ยวอย่าอย่าปักหวาด
โอ้โหดูเลือดแม่งดิ
เฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวกูปักหวาดให้ เดี๋ยวมานี่ดี เย้
โอ้ค้างโอ้เชี่ย
มาไม่ทันด้วยนะ แล้วหวาดกูก็ปักไว้เพื่ออะไร
โอ้ดูเลือดกูดิ
เดี๋ยวแม่งไม่ไม่มีทีมเวิร์กเลย
เออ
เดี๋ยว จะไฟอีกเหรอ
ไม่ไหวเออ
ฟิ
เออ
ล fuck you
นะครับแล้วก็มาดูมุมมองของ NarimitKung นะครับเหลือเลือดเก้าร้อยแล้วครับ
ไม่ต้องมาดูกูบอลเลยพวกไอ้ข้า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดูเลือดครับแปดร้อยเก้าสิบครับอีกคนนึงก็ใกล้จะตายแล้วครับ เอออะไรวะเนี่ย
ฮิวลิ่ง
ไหนดูซิคนนั้นโอ้โหถึกยังอยู่ครับ
ข้างบน
เขาเจอ NarimitKung อยู่ได้นะครับโอ้โห
เปล่าข้างบนมัน อยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ยาปากวะ ปักด้วย ไอ้นี่ก็ปักจังเลยเนี่ยปักตะคงตะไคร้
ปักตะไคร้ มันด้วยข่าวได้ข่าวว่ามันเก่ามากแล้ว
เดี๋ยวไม่ไร้ค่าจริงๆ ไม่ได้ช่วยเลยเฟียวมันเดินไปตาย
หรอ
เออ
ก็มันเยอะเลยเก่งว่ะ
มันเยอะตรงไหน
หนึ่งร้อยแปด
มันจะตายอยู่แล้ว โอ้
โอเคอีกตาหนึ่งครับ อ่าปวดหูปั๊บ
เดี๋ยว
โอ้ย
มันดูเลือดตัวเองด้วยนะตอนบู
เกมเมนูเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่เกมเมนูเดี๋ยว อันนี้โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเขาหน้าเล็งตัวก่อนด้วยนะ
โอเคนะครับก็กลับมาแล้วกันรอบที่สามไม่ใช่รอบที่สี่
สี่แล้ว
นะครับ
ก็นักรบก็เหน็ดเหนื่อยพอสมควรตอนนี้
นะแล้วเราจะมาไฟกับใคร นะครับพอเฟียมันไร้ค่านะฮะ
รอครับ มารอบนี้ผมไม่ช่วยนะครับ
ใช่ฮะ โอเคครับทีมฆ่ากันเองได้ไหมเนี่ยอยากฆ่าทีมเมทมาก
เอ๊ะ ใครเอาใครก่อนวะ
ไป เอา เอา แอล พี ไม่กลัวเพื่อนกันแน่เลย แอล พี สองตัว เอาพีเฟี้ยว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 
โอ้โห skin แม่งก็เหมือนกันแล้วอะ
คุยกัน คุย
เอาเอาพีไหนวะ
ฝาแฝดฝาแฝดเฟี้ยวเฟี้ยว เออเข้าไป เดี๋ยวปักหวาดก่อน โอ้ยอย่าปักหวาด
เดี๋ยวถ้ากดอันที่สองอ๋อเดี๋ยวตั้งโอ้
อู้เข้าไปเก้าร้อยแล้วเก้าร้อยเก้าร้อย เขาเหลือเก้าร้อยแล้ว damage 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 damage
โอ้โหเมื่อกี้ยิง snowball ครับโอ้เฮ้ย
healing power up กูขอ เดี๋ยวเลือดมึงอ่ะ
เห็นแล้ว
กำลังจะหมดเลี้ยว แล้วมันก็ drop low แล้วเหมือนกันนะครับอืมทำการลดเข้าไปสี่ร้อย
เหมือนมันจะมันมันเล็งกูแน่นอนครับ
เดี๋ยวเฟี้ยว
โอ้ยเก็บเพิ่งเก็บค้างตอนนี้โอ้โห
ถอยมา เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเฟี้ยวเปิดชิว
เปิดชิวทำอะไรได้วะ
ชิวก็ เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาสามร้อยก่อนดิสามร้อยมันฮิวอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวก่อนเลิกกูลืมดู
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเร็ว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  มาฮิวตรงนี้เร็วมาปักฮิวตรงนี้เดี๋ยวกูกันให้
โหสายแทง
โอเค เนี่ยร้อยสามสิบแล้วเฟี้ยว
แปะ
บุ้ม ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง one more time motherfucker
โอ้ยที่เมื่อกี้แม่งไล่ฟันกูจังเนาะ
อืม Who laughing now man
บูม
บู yes yes
โอเค โอ้เหนื่อยพอสมควรครับวันนี้
โอเค เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนดีไหมครับ รู้สึก
อืมก็ดีนะครับ
ก็ดีนะครับควรจะพักแล้วนะครับไม่ไหว
แต่ แต่ว่าเดี๋ยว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 
นะ ฮะ
ขอรอบตัดสินรอบหนึ่งนะ
โอเคครับขอรอบตัดสินเป็นรอบที่ห้านะครับรู้สึก
นะเพราะว่าเราแพ้สองชนะสองใช่ไหม
แพ้สองชนะสองรอบตัดสินนะว่าจะแพ้หรือชนะครับ
เราจะจะแพ้
จะแพ้จะจะจะแพ้จะแพ้
จะแพ้ Go Simulator
อ้อยดื่มน้ำดื่มน้ำ ไม่เป็นไรแค่รู้สึกเหนื่อยเอ้ยจะเริ่มละ แคบ เอา เดี๋ยวนัดนัดด้วยนะครับเอาคนไหน
สิบเอ้าเก้าเอ้ยแปดเอ้ยเจ็ดเอ้ยหกเอ้ยห้า
ห้า เดี๋ยวลุ้นครับลุ้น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 
สี่ สามสองหนึ่ง
เอาใครก่อนครับกาลิโนหรือเลิร์ด
fucking bitch เอากาลิโน่เดี๋ยวเขาชื่อมันเหมือนลีโน่
โอ้โห อุ้ยเกือบ
โอ้ โอ้ยโอ้โหโดน damage ไปเต็มๆเลยครับนะจุดนี้ บูมมันก็โดนเต็มๆเหมือนกันนะครับอืม
เอาเอาระวัง
โอ้
มันปักปักอย่าปักคิ้วอย่าปักคิ้ว
โอ้ยจะบุม เอาไป โอ้โหปัก <laughs> เป็นปักตะไคร้เยอะขนาดนี้
โอ้
เฟี้ยวเฟี้ยวฮิวตรงบันไดเฟี้ยวฮิวตรงบันได
คือตรงประดะโอ้ไม่ทัน
อันเฟี้ยว
โอ้ย
เฟี้ยวแม่งชักช้ามากเลยนะคนอื่นเขาชักเร็วกันหมดแล้ว
ชักอะไรครับ
อ๋อชักก็หมายถึงรีบไงโอ
โอ้ โอเคครับเอ้ยมาอาร์มปักกวาดอยู่สะพาน
เดี๋ยวกลัวฮิลลิ่ง ไม่ทันละ จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ
อาครับมาฮิวก่อนก็ได้ครับ
โด double damage double damage เฟ motherfucker สี่ร้อย damage ครับสี่ร้อยดา เฟียตีมันดิ
โอเคครับไม่เมื่อกี้กูตีวาด
ฮิลโทเทียม เออเข้าไปนะครับ ร้อยกว่า damage มันก็เกือบจะตายแล้วเราด้วย
เรามันก็เกือบจะตายแล้วมึงไปหาอะไรฮิวก่อนก็ได้โอ้อย่าเพิ่งค้างสิไอ้แฟบเวน
เฟียช่วยกูด้วยกูกินกล้วยค่ะตกลงมาไทยยามองยี่สิบกล่องก็ไม่นะ
อ่า โอ้เชิต
เป็นการยิง โยโรเฟียว kill it kill it
เฮียอะไรเฮียอะไรเสียวอ่ะ
kill it ฆ่าหัวหัวเขียวหัวเขียวหัวเขียวสี่ร้อยสี่สี่สี่ร้อยสี่สี่เข้าไป
กูปักกูผิด
ปักวาด ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฟียว
เอ้ยโอ้โหแม่งปักสองอัน
เฟียวชนบาดสี่เฟียวเฟียวโอ้โห and uh, yeah
โอ้ยปักวาดอยู่ได้ไอสัตว์ โอ้ไม่ไหว ตาย
Die. Stand to the death, man. The death matches begin.
อ๋อ โอ้
The double damage power up has spawned. Everything has died.
ดูครับเยอะเวลาครับ เออ
No, กระจุย
เหนื่อย
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย เออเหนื่อยนะครับ
เออนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
แล้วก็คอมเมนต์ด้วยอยากเห็นวิธีเกมอะไรเป็นวิธีเกมต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วนะครับไม่มีหางเสียงให้เล่นกันอีกแล้วนะครับโจโจ
ถ้าถึงห้าร้อยไลค์เราจะอัพ part สองของ Arena Brawl นะครับโอเคเช่ฮาเฟีย
นะครับ โจโจ
จะโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านรับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับผม
ฟิลลี่คุงนะครับ
NarimitKung และ เจอกันปีหน้าเอ้ยปีหน้าครับ
ปีหน้า โอ้ โอเคบ๊ายบาย see you ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ไม่ ผมNarimitKungนะครับและ FilllykungCH นะครับเจอกันชาติหน้า <laughs> พอบ๊ายบายไม่ต้อง